สวัสดีค่ะ ที่นี่อนามัยท่าเยี่ยมนะคะ วันนี้เรามีงานประชุมอสมนะคะ กับโครงการคนท่าเยี่ยมไม่ทอดทิ้งกัน เดี๋ยวตามมาดูเลยนะคะว่าเราจะพาไปที่ไหน
ข้างนอกเดี๋ยวให้ให้ลูกไว้นะ เนาะ นี่นายกต้องอยู่ข้างนี้ โอ้
<laughs>
ก็หมอมาเยี่ยมเนาะให้กำลังตายายนะ กำนันไปธุระแล้ว นะ นี่เป็นไงบ้าง